สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Rainbow Piece นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่า <laughs> แมปมันเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะเปลี่ยนใหม่ไปเยอะเลยนะแต่ก่อนมันจะดูออก ง่อยๆหน่อยนะครับอันนี้ก็มีแมปมีเกาะเข้ามาใหม่อัปเดตใหม่แมปเก่ารู้สึกว่าจะปิดไปนะอันนี้ก็เป็นแมปที่เปิดมาใหม่นะ <laughs> ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะดูไม่ ไม่ค่อยน่าจะบั๊กเยอะเท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็ อ่ะเราจะมาสุ่มผลก่อนเลยอย่างแรก มีใบประกาศลูฟี่ด้วยนะ <laughs> แหม อย่างแรกเราไม่ทำอะไรไม่พูดพร่ำทำเพลงสุ่มผลก่อนเลยผลอะไรวะ ผลอะไรอ่ะ อยากรู้ก็กินเอา Shadow ผลเงาว่ะมีผลเงาแล้วเหรอ โอ้โห ผลของโมเรียนะผลเงาตัวประกอบกูเสือกจำชื่อได้วะ <laughs> เออไม่โกรธกันนะ ฮึบ skill C ไม่เป็นเงาหมดเลยนะ คล้ายๆผลยามียามีผลความมืดเลย กด skill C นะ skill X skill X เป็นเหมือนโดมเงามากกว่า เวลยิงแบบ โอ้เยอะอยู่แล้วนะ มีมีแยกร่างเงาไหมอันนี้บอลเงาเหรอ กด skill B นี่คืออะไร โอ้ โอ้และ แล้ว skill cooldown เร็วมากนะ ว่าไง S S ทำไม S ไนเลือดเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าหรือเราคิดไปเอง <laughs> skill Z ทีเดียว S ดับไปเลย ได้ gem มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้เยอะ โอเคป่ะเรามาผลอื่นดีกว่าผลนี้น่าจะเป็นผลระดับแรมั้งสีม่วง ผลต่อมาผลอะไร สีแดงนี่น่าจะ legend ไหมเนี่ยผลอะไรวะ แมกมาเหรอ ผลมันสวยกว่าแต่ก่อนน่ะ เออ ผลอะไรไม่รู้ ผลอะไรวะเนี่ยผลของใครวะไฟอ่ะ โอ้ผลไฟ ใช่เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุ้นคุ้น นี่มัน ใช่ผลไฟเหรอวะอ๋อผลไฟแหละ skill V เอ้ย skill V ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย skill B คือ อู้ ยังอารมณ์เหมือนชาร์จจักระอะ <laughs> เข้าไม่หนวดดำไม่เข้าเลยอะ skill Z อะ งั้นงั้นอะ skill X ก็ ไม่สะเทือนหนวดดำเลยนะ C ก็ด้วย skill V อะ ulti ulti แรงละ แต่ไม่แรงเท่าอันสุดท้ายอันสุดท้ายก็ได้เวนนี่ใครเนี่ยเอ้าไอเวนนี่คือบอสเหรอ มันตีเราตายปะ เอ้ามันไม่ตีเราอะ ข้างบนเวทีไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นกล่องโยรุเหมือนกัน ใช่ เอ้ย เปอร์เซ็นต์ตั้งห้าเปอร์เซ็นต์ถึงจะมีจะมีโยรุเข้าตัวกดคลิก คลิกเรื่อยๆ เปอร์เซ็นต์ตั้งห้าเปอร์เซ็นต์เชียวนะ ก่อนหน้านั้นศูนย์จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นี่ไงได้แล้วโยรุ อื้อ แม่งต้องอื้อทุกครั้ง อ้ายเกลียดเพลงจัง ไหนขอดูโยรุหน่อยดิ อ้อ <laughs> ผิดด้านมั้ยเนี่ย <laughs> แต่โยรุของเขาก็ทำมาสวยอยู่นะ จึก จึก โอ้โห กว่าจะฟันโดน สองชาติปางตาย เวลากด คิว มันช้ามากเลยนะ skill Z ของโยรุคืออะไร อ๋อ แบบนี้อ่ะ เป็นเหมือนกระสุนกงจักร หนวดดำเข้าไหมเนี่ย อย่ายืนดำอยู่ได้ เอ้ย เข้า หนวดดำเข้าเฉย skill X what what the fuck อุ้ย skill X แรงยังอ่ะ เข้าหนวดดำเยอะจัดเลย อ๋อ หนวดดำมันไม่ตีแรงเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่น่ากลัวตรงเลือดมันเยอะมากเนี่ยแหละ โอ้ ค่าหนวดดำได้ rainbow เดี๋ยวนี้ได้ rainbow ที่หนวดดำแล้วเหรอ โอเคปะ ไปหาผลต่อไปดีกว่า <laughs> สุ่มดาบให้ดูแล้ว สุ่มดาบให้คุณผู้ชมดูแล้วนะ <laughs> อันนี้คืออะไรอะ Devil Fruit what the ใช้หนึ่งร้อยเดเอ้ยหนึ่งแสนเรนโบว์ มันคือแรนดอมนะ แรนดอม แรนดอมผล เดี๋ยวเราไปหาวิธีหา rainbow ก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยไปหาผลเจ๋งๆก่อนเลย อันนี้เป็นผลระดับอะไรระดับ legend ใช่ปะ หาผลอื่นดิ มีผลเจ๋งๆกว่านี้ไหม ขอเจ๋งกว่านี้ อันนี้ก็ rainbow เหมือนกัน โอ้โถเหมือนเดิมปะ ระดับ legend legend ดอกไม้ ดอกไม้คือผลแล้ววะ ผลนี้ทิ้งไปก่อน อันนี้ผลไฟเรารู้แล้ว อันนี้คือผลอะไร flower ดอกไม้ รู้ว่าดอกไม้มันคือผลของใคร โอ้โห skill Z เมื่อกี้นี่มันเป็นเส้นตรงเลย ตรงดิ่ง ไม่ไม่ติงนังเลย ไหนลองดูดิ flower แรงแค่ไหน นี่พลังแห่งดอกไม้ อันนี้ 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 skill skill X คืออะไร ดอกไม้บานนะ <laughs> เหมือนเพลงในวันเด็กในสมัยก่อนนะที่เคยร้องอ่ะ อุ้ย skill นี้แรงอยู่นะ skill C ทำไปเล่นไป โอ้ skill V อ่ะ ปลูกดอกไม้ <laughs> skill อะไรกันนี่ นี่มัน map อะไรเนี่ย map ปลูกดอกไม้วะเนี่ย skill B คืออะไร ฮะ ไหน แรงแค่ไหน ไม่มี skill อง skill F อะไรพวกนี้ไม่มีนะ มีผลอื่นที่ที่เจ๋งกว่านี้ไหมที่มันแบบ ฉีกกว่านี้อ่ะ มีอีกไหมผล มีผลดอกไม้ มีผล มีผลไม้ไหมทีเนี้ย อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คืออะไร inventory อ๋อ เก็บของได้อ่ะ เออ เดี๋ยวนี้เก็บของได้ดี ผลอะไรวะ สายฟ้าแน่เลย ดูจากสี นั่นไงจริงด้วย สายฟ้า สายฟ้าก็ไม่มีบินเหมือนเดิม หนูทดลองของเราก็คือหนวดดำนะ แต่ก่อนมีก๊อตด้วยนี่ ก๊อตเอเนลหายไปไหนแล้วล่ะ โดนรื้อออกไปแล้วเหรอ เป็นตัวแจกไง <laughs> เป็นตัวแจก rainbow เอ้ย ตัวแจก gem ไม่เข้าเลยนี่หว่า ไม่เข้าเลยอะ ไม่ค่อยเข้าเลยอะ เอ้ย skill skill X เอ้า หนวดดำแตก อยู่ๆหนวดดำก็ตาย What skill X มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอของผลเนี่ย เราหนวดดำเกิดใหม่ ขอทดลองหน่อยที่ปกติหนวดดำทีเดียวไม่ตายนะ ถ้าแรงขนาดนี้แล้วเก็บไว้ใช้เองแหละ ไม่ ไม่สุ่มต่อแล้ว หน่อย หน่อยได้ผลดี <laughs> เมื่อได้ผลดีเราก็ต้องไม่สุ่มผลใหม่ skill X คิดไปเองว่า อุ้ยไม่คิดไปเองว่ะ หนวดดำเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เลือดเท่าไหร่ในหน่วยสิบร้อยพัน หมื่นแสนล้าน สิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้าน โอ้เยอะ เยอะ เยอะกว่าล้านล้านแหละ เจ็ดสิบล้านล้าน เจ็ดร้อยล้านล้าน น่าจะประมาณ trillion เก้าร้อยกว่า trillion ประมาณนี้เก้าร้อยกว่า trillion ค่าเงินของ trillion มี billion มี trillion trillion ก็คือล้านล้านนะครับ แล้วก็สูงกว่า trillion อ่ะ ประมาณเก้า เก้าร้อยกว่าเท่าไหร่ของกู ลืมไอเนี้ย ลืมค่าเงิน แต่สูงกว่า trillion นะครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เรือแน่เลยน่าจะเกี่ยวกับเรือ โอเคเราได้ผลเจ๋งมาแล้ว skill อื่นด้วย skill อื่น เดี๋ยว skill เดียวน้อย น้อยใจไปหน่อย skill what เมื่อกี้ skill C นะ wave อ๋อ อ๋อ เป็นคลื่นสายฟ้า แต่ปกติมันต้องไปข้างหน้าไม่ใช่เหรอ ปกติมันต้องไปข้างหน้านี่ทำไมไปด้านหลัง skill V skill V ก็นี่แหละนะ สุดท้ายคือ skill B คืออะไร อ๋อ skill B เป็นแบบนี้ รำคาญเสียงเวล up จัง ไปที่นั่นก่อนเลยที่แรก ที่หมายปลายทาง แบบนี้ไม่มีเจ้าทะเลแล้วนะ แต่ก่อนเจ้าทะเลตัวปั๊ม rainbow อย่างดีเลย อาจจะเปลี่ยนที่ก็ได้ นี่มันไม่ใช่เกาะ นี่มันคือเรือของโมเรียนะ ตามความเป็นจริงมันคือเรือนะ เป็น เป็นเรือรูปแบบของเกาะนะ อืม ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ ไอ้อย่าบอกไอ้ดำๆนี่คือโมเรียนะ อ้าวใช่เฉยวะ ชื่อโมเรียชัดเลย เออแม่งเย็ดโมเรียทำไม ทำไมโม ทำไมมันใช้ผล ผลสั่นวะ ใช่เหรอโมเรียใช้ผลสั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เหรอ คิดไปเองมั้วะ เมื่อกี้มันชื่อโมเรียหรือโมอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะมีโมโมเนี่ย แต่ไม่น่าจะใช่โมเรียแน่ อ่านอังกฤษก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ พอคำคำได้อยู่ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันใช้ผลเลยนะ ผลสั่น ใช่เหรอ อ้างอิงตามการ์ตูนโดยมันต้องใช้ผลชาโดว์ไม่ใช่เหรอ อ่ะ skill ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะ skill X ฮะ skill skill X ที่ว่าแรง ยังต้องแพ้โมเรีย ขึ้น มึงเลือดเท่าไหร่เนี่ยคือ เวนี่มันเลือดเท่าไหร่วะ เราไปเกาะนู้นบ้างดีกว่า เผื่อเจอหนวดขาว เราแวะไปดูหนวดขาวในเกาะใหม่อีกหนึ่งเกาะ อ่า สำหรับใครที่ถามถึงค้อนนะ เดี๋ยวเคย เคยมีคนถามเกี่ยวแบบนี้เรื่องค้อนอยู่ ผมจำได้ ผมไม่ได้ลืมหรอก แค่ว่าแมปมันปิดไปนะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำ อันนี้มันกลับมาเปิดใหม่แล้ว นี่คือตรงนี้นะ ซื้อค้อนอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือซื้อค้อน นี่นะ กดจึ๊กเข้าไปเลยโดยใช้เจมทั้งหมด หนึ่งพัน เจมนะ จิ้มเข้าไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นค้อน ค้อนทอกันถอก แล้วค้อนเวนนี่แรงมาก ผมบอกก่อน skill Z ไม่มีอะไร skill X อยู่ อยู่ห่างกันคนละโยชน์ แม่งตายเลยว่ะ <laughs> skill ไปถึงแค่ตรงนี้เอง เหมือนว่ารัศมีความรุนแรงแม่งถึง S พอดีแม่งแตกเลย S เอสมาดาคีกลายเป็นขี้มาดาคีไปเลย เอาละ อันนั้นเกาะบิ๊กมัมปกติจะไม่มีอะไร เฮ้ย บิ๊กมัมมันตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมป่ะน่ะ คิดไปเองมะ อันนั้นเป็นเกาะทะเลทรายนะ แต่ก่อนไม่มีอะไร เดี๋ยวเรากลับ เดี๋ยวเราไปดู เกาะไอ้นี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแหละ อันนู้นก็น่าเป็นเหมือนเดิมมาห้องทดลอง ขึ้นยากจังวะ อันนี้ไงเจอหนวดขาวจริงๆด้วย ใจเย็นหนวด หนวด หนวดขาว เรารู้นายเก่งเจ๋งอยู่แล้ว หนวดขาวใช้ผลแล้วอะ อุ๊ย ใช้ผลสั่นนี่วะ หนวดขาวแม่งใช้ผลสั่น เห็นโมเรียใช้ผลสั่น คิดว่าหนวดขาวจะใช้ผลโบหมุนไอ้นี่สิ ผลความมืดอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็ผลเงา มันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นสิ แหม ผิด ผิดคาด ไม่มีอะไรขายเหรอ แบบบนหอคอยบนยอดตึกอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไรขายเหรอ ไม่มีจริงๆด้วย โล่งโจ้งเลย มา ทดสอบดู หนวด หนวดขาวกูอยู่ไหนวะ หนวดขาว หนวดขาวอยู่ตรงนี้ปะ อ้าว หนวด อ๋อ อ๋อ อยู่ อยู่ กด skill X ไม่โดนนะ หรือว่าระยะมันสั้นไป ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่โดน ไม่เข้าเลยนี่หว่า หนวดขาวเก่งเกิน เลือดเยอะเกิน จีโออาร์มตองทุบสักทีนึง ไม่เข้า จิ้ม จิ้มหนวดขาว ทุบ ทุบ เลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือด infinity เลยเหรอเนี่ย ใช่ปะ เออ ใช่ <laughs> มึงทำมาทำไมเนี่ย ถ้า ถ้าบอสเลือดขนาดนี้เราต้องมี status ของผลมากเท่าไหร่กันเชียว ไหนดูดิ status ผมก็อัพไปเยอะอยู่นะ ตั้งหนึ่งหมื่นเนี่ย หนึ่งหมื่นไม่พออีกอะ ไม่อยากจะนั่งกดอัพทิ้งเอาไว้ด้วยเสียที เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกัน เราจะมาทุบหนวดขาวให้ตาย ฝากไว้ก่อนครั้งเนี้ย ครั้งนี้ต้องฝากไว้ก่อน เอาไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ คลิปหน้า คลิปหน้าแล้วกัน เราจะหาทางฆ่าหนวดขาวให้ได้นะ <laughs> กับโมเรียนะ ผมว่าน่าจะเลือด infinity ทั้งคู่เลย โมเรียใช้ผลตีเราตายนะ แต่หนวดขาวตีเราไม่ตาย ป้าบิ๊กมัม เลือดของป้าอยู่ไหนวะ ป้าแกมีเลือดปะเนี่ย ป้าแกทำอะไรเนี่ย อ๋อ เอา เอา ดอกเดียวล้มเลยเหรอ บิ๊กมัมอ่อนแอขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ใช่ปะเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้ เจียวอาร์มตองเล่นเล่นซะหน่อย จิ้ม จิ้ม แสดงว่าผลสายฟ้าถือว่าแรงอยู่แล้ว เอ้ย ไอ้นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ มีของขายด้วยมันคืออะไร spawn อ๋อ spawn point จุดเกิด เจ็ด ติดจิ้มเกิดทำไมในเมื่อ บิ๊กมัมมันเลือด เลือดไม่เยอะเท่าไหร่ ผมว่า น่าเลือดสักเท่าไหร่อะ แสนสองแสนมั่งหรือไม่ก็อาจจะหลักล้าน สิบล้านหรือยี่สิบล้านหรือไม่ก็ร้อยล้าน <laughs> ไม่รู้ แต่แมปนี้ในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยแม่งฟาร์มยากนะครับ แม่งตีกันวุ่นเลย ต้องเป็นเซิร์ฟวีเท่านั้นถึงจะฟาร์มง่ายและสนุก แต่ถ้าเกิดจะเน้นมันต้องไปเล่นเซิร์ฟธรรมดานะ ไม่ต้องทำอะไรอะ ใช้ skill กันทั้งวันอะ ไหนดูดิ แบบก่อนนี้เปลี่ยนแปลงไปไหม ไม่เปลี่ยนเลยนี่หว่า ผมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยว ไอสายฟ้าเปียๆนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่มีอะไร หมดแล้วผลแบบเกาะที่เราสามารถมาได้ โอเคฆ่าตัวตายแป๊บขี้เกียจว่ายน้ำกลับแม่งไกล เอา เอาเวน อ๋อ ที่เราจิ้มไปเมื่อกี้นี้นี่หว่า ไม่กลับไปก่อนเริ่มต้น <laughs> แม่งเลยที่เราจิ้มไปเมื่อกี้นี่หว่าลืมไปว่าจะไปสุ่มผลต่อ ส่วนในเกาะซากุระนั่นก็เหมือนเดิมนะ อ่า เรนโบว์นะ ได้เรนโบว์เหมือนเดิม ส่วนตัวที่ได้เรนโบว์ดีๆหน่อย ผมว่าหนวดดำน่าจะได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าเกิดได้สุ่มและได้ผลสายฟ้ามา ผมว่าแนะนำให้ไปฟาร์มไอ้นี่ดีกว่าหนวดดำ หนวดดำได้ ได้ดีกว่า ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย สงสัยจากไอ้นี่แน่เลยบิ๊กมัม ไอ้ก่อนนั้นก็คงไม่มีอะไรหรอกนะ ผมว่าไอ้แบบนี้มันกระโดดยากยิ่งหายเดเวอร์จัมเนี่ย มันโดดไม่ค่อยขึ้นอ่ะ อันนี้ก็ อ่ะ กลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว อันนี้เกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้าใช้สองแสนเรนโบว์นะ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างไปที่นั่นหมดแล้ว ไอ้ ไอ้ตรงเกาะนี้มันได้เรนโบว์เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้เท่าเดิมมาร้อยเดียวอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็ทีละสิบ สิบหรือไม่ก็สองอ่ะ สองอย่างเลย ไอ้อันนี้มันคือดาบแชงนะครับ ซึ่งว่าดาบแชงค่อนข้างจะกระลัว แบบนี้ดาบ ดาบแชงกระลัวสุดเลย ได้อะไร อู้ ได้เยอะจัดเลยนี่หว่า แสนเลยเหรอ โอ้โหโห อยากได้เกียร์ห้ามาให้คุณผู้ชมได้เล่นจัง อ้าว เกิดไปดินี่ เสร็จเลย ขอดูเกียร์ห้าหน่อยแล้วกัน ฉันเตรียมเกียร์ห้าไว้ที่ให้ที่นั่นหมดแล้ว ฉีกฮะ ฉีกทุกกฎเกณฑ์ ฉีกทุกอำเภอ อ้าว เมื่อกี้นี่กูเกิด save ก่อนนั้นไปแล้วไม่ใช่หรอวะ ทำไมมาอยู่ก่อนนี้อะ โอเค รู้งี้ไม่ตายดีกว่า ตัดไปเจอที่เกาะเลย เฮ้ย ในที่สุดก็มาถึงเกาะ เหนื่อยชิบหาย แม่ง เลเวลก่อนหน้านั้นมันตันอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆนะ แสนหกได้ รอบนี้ผมไม่รู้นะว่าจะตันที่เลเวลเท่าไหร่ มา เราจะมาดูผล ก่อนจะดูผลน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย save แล้วเนี่ย save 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 ให้กูหน่อย ซูเปอร์กับพี่มหาคลิกแล้วนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ดาบ ดาบอะไรอ่ะ What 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 the fuck is this shit มันคือดาบอะไร เดี๋ยวเราไปทดลองด้วยกัน ขอดูเกียร์ห้าหน่อย ขอดูเกียร์ห้าแบบนี้หน่อย Success เรียบร้อย ผลเกียร์ห้า เกียร์ห้านี่เราสามารถเก็บได้ปะ <laughs> เก็บได้ด้วย เอาเก็บได้เอาออกไม่ได้ทั้งนั้น ชิบหายแล้ว ออกมา <laughs> เอามันออกมา <laughs> สวยแล้ว ไม่น่าเล่นพี่เลนเลย <laughs> เก็บได้ออกไม่ได้ <laughs> แล้วมันทำมาทำไมเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ปกติคอนแรงอยู่แล้ว ไหนทดลองดาบนี่เลยแล้วกัน ถือว่าเป็นการอยากรู้อยากเห็นเลยว่าดาบนี่แรงไหม จึก จึก อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง จิ้มเขาให้สองตัว พุ่งกลับไป ไม่ต้องเอาไปเก็บในกล่องนะคุณผู้ชม ผมว่าน่ากล่องน่าจะบั๊กนะ เก็บได้แต่เก็บได้แต่เอาออกไม่ได้ <laughs> อย่าคิดเล่นพี่เลน แผงๆอย่างนี้เชียวแหละ แม่ <laughs> แม่ง แม่งดูดทิ้งไว้เลยว่าแม่งไม่ให้คืนด้วย งกชิบหาย อันนี้แรนดอมผลไม่รู้ว่าคือผลอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาทดลองทีหลัง อ่ะ เอาเกียร์ห้ามาก่อนเลย ไม่ต้องไปเกิดเกาะบิ๊กมัมนะ อ๋อ โอเค คิดว่าจะเกิดเกาะบิ๊กมัมไม่ชิบหาย ขอดูเกียร์ห้าหน่อย เกียร์ห้ามี มีแค่นี้เองเหรอ สกิล Z Z ไม่ได้ X C V ไม่ได้ ไม่ได้สักอย่างต้องแปลงร่างก่อนสินะ เกียร์ห้าเหมือนจะทำไม่เสร็จหรือไม่ก็ตัวละครผมน่าจะสูงเกินไป ไหน skill Z เข้าไหมเนี่ย skill V วัด ผมว่าเกียร์ห้าน่าจะ bug หรือไม่ก็ damage เบาจัดเลยอะ skill C อะ หนวดดำระยะเผาขนยังไม่ตายเลยนะเนี่ย skill V skill V ดูเหมือนว่าจะเป็นการเพิ่มความแรงมากขึ้น ไม่เห็นเพิ่มเลยวะ มันใช้งานได้จริงปะเนี่ยไหน ทดสอบไอ้พวกนี้ดิ ใช้ได้นี่หว่า ไอ้ตัวนี้ได้เลือดหนึ่งแสนเนี่ย ตายไหมทีเดียว ทีเดียวไม่ตายด้วย เลือดมึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งล้าน skill C อะ ไม่มีผลกับเจ้านี่ ไอ้นี่ก็ได้ ไอ้นี่ไม่รู้ตัวอะไร เจอ เจอตอนขามา ลูฟี่มั้ง ลูฟี่ที่ไม่มีชื่อ คงทำแบบเลี่ยงลิขสิทธิ์สัสๆเลย ไอ้นี่ตายนี่หว่า อ่ะ S ล่ะ S ว่าไง S นาย นายเลือดเยอะเหมือนกัน S ตายนะ เออ ก็ ก็ใช้งานได้จริงด้วย แต่ทำไมทีเดียวหนวดดำไม่ ทำไมมันตีหนวดดำไม่เข้าวะ อ่ะ ทดสอบดาบ ทดสอบที่หนวดดำนี่แหละ อ่ะ แล้วมอนไม่เกิดอ่ะ เอาเกิด เอาเกิดแล้วก็ตาย วัด skill ค้างแน่เลย หุย ดอกเดียวหนวดดำดับไปเลยล่ะ โอ้โห นี่มัน นี่มันแรงกว่าค้อนโยเยอีกนี่หว่า โยยงโยเยอะไรไม่ใช้แล้วจังหวะเนี้ย ไอ้ค้อน ไอ้ค้อนกระหลัวเอ้ย เอ้า มอนไม่เกิดสักตัวเลยแม่งตายแบบตายแล้วตายแล้วไม่กลับมาอีกเลย แม่งตาย ตายฟื้นตายฟื้นอย่างเดียวเลย <laughs> ฟื้นมาตายฟื้นมาตาย เอ้ยอย่างนี้ทดลองดิว่า โมเรียมันจะตายไหมวะ ไม่หวังพึ่งผล หวังพึ่งดาบ ตอนเนี้ยหวังพึ่งที่ดาบ ดาบเล่มเนี้ย อารมณ์เหมือน lightsaber อะ ใช่ปะ นี่มัน lightsaber ชัด แค่ว่า แค่ว่ามันด้ามจับมันไม่เหมือนแล้วก็รูปทรงมันไม่ใช่ เท่านั้นเอง รูปทรงมันเป็นดาบ แต่ แต่ยังไงมันดูยังไงก็ lightsaber มา ตืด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  ไม่ได้ ไม่ใช่ ผิดเพลง ไม่เข้าเลยเหรอ เอ้ย เข้าอยู่ เข้าอยู่หน่อยนึง ไม่เข้าเลยนี่หว่า เอาอะไรมาเข้าวะ <laughs> <laughs> แม่งเฮ้ยไม่เข้าเลยสุดท้ายโมเรียมกับหนวดขาวแม่งก็เป็นบอสอมตะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อ่า จะ add เพื่อนผมก็ add มาเลยนะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ add ได้ไม่มีปัญหาอยากจะเพิ่มเพื่อนอะไรก็เพิ่มมานะ แต่จะรับไม่รับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะเพื่อนผมก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เพิ่มมาไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครแล้วที่ add add มา ผมว่าไม่รู้ว่าใคร add มาบ้างนะ โอเคครับก็ หากชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย